สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
ออกเฉียงเหนือนำโดยคุณอรรถพลวรรณกิจผู้
สะบัดผ้าทุกท่วงท่าเป็นรันเวย์เราได้ดำเนินการปีนี้เป็นปีที่2ต่อเนื่อง ซึ่งจากความสำเร็จของปีที่ผ่านมาเราจึง เห็นได้จากการทางนั่นก็คือนำเสนอในเรื่องของผ้าในจังหวัดอีสานตอนล่างอันได้แก่บุรีรัมย์สุรินทร์และจังหวัดอุบลราชธานี ในปีนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงที่จะตอกย้ำในเรื่องของภาพลักษณ์ของเสื้อผ้าแฟชั่นบัตรของอีสานตอนบน ไล่เลียงตั้งแต่จังหวัดชัยภูมิ หนองบัวลำภู อุดรธานีและจังหวัดเลยในครั้งนี้ สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนอกเหนือจากการเดินแฟชั่นโชว์จากเหล่าคนดังอินฟลูเอนเซอร์และบุคคลสำคัญของจังหวัดแล้ว เรายังมีร้านค้าต่างๆกว่า 40 ร้านที่มาร่วมจำหน่ายเป็นทางเลือกให้กับนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจเข้ามาในงานในครั้งนี้
3 2 1สะบัดค่ะ และนี่คืออีสานสะบัดผ้าซีซั่น2ค่ะ
ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงต่อท่านผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นะครับนำสิ่งที่ดีๆเนี่ยมาสู่ อีสาน
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และกิมมิคในการสะบัดผ้านะคะ ถือว่าเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ค่ะ ให้ทุกท่านได้เห็นถึงความสวยงามของผ้าท้องถิ่นของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราค่ะ ผ่านทางลีลาการสะบัดผ้า ซึ่งถือว่าเป็น จังหวัดแรก จังหวัดหนองบัวลำภูในคอนเซปต์ถักทอสู่รันเวย์ ห้องเสื้อแรก โดยห้องเสื้อ จังหวัดต่อไป จังหวัดชัยภูมิในคอนเซปต์สง่างามทุกเส้นสายนำเสนอความปราณี ได้ในชีวิตประจำวัน เสื้อผ้าชุดนี้จากห้องเสื้อ
และสุดท้ายมีจังหวัดชัยภูมิด้วยนะคะ นี่เจ้าของผู้จัดงานของเรานะคะททท.นะคะสำนักงานท่องเที่ยวนะคะสำนักงานเลยนะคะ มาด้วยแนวเก๋ไก๋นะคะผ้าฝ้ายเมืองเลยนะคะ
หัวหน้าเดินมา
ปอท
หัวหน้าจะเดินมา
ของเรานี่เอง นางแบบนายแบบก็จะน่าคุ้นๆกันหน่อยนะคะช่วงนี้
ชงเองชงเอง สร้างเองชงเอง